เขาคือชายผู้ที่ว่ายน้ำข้ามเจ็ดมหาสมุทรด้วยความเร็วประดุจปลาโลมา เขาคือผู้ทำลายสถิติโลกกับ Cee Zaa from Thailand
เริ่มต้นครับ หนึ่งร้อยเมตรกรรเชียงชายเริ่มต้นครับ ใครจะเป็นเจ้าของเหรียญทอง สู่เริ่มต้นดีนะครับเช่นเดียวกับไรอันเมอร์ฟี่ได้
ในคลิปวิดีโอนี้ครับเรามาดูเบ็ดใหม่ จะบอกว่าเบ็ดใหม่ก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเบ็ดเก่าที่ผมนำกลับมาเล่าใหม่ในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับผมกับ Seasons Rod เบ็ดคันนี้เลยครับเพื่อนๆใครที่อยากจะ craft นะครับลองมาดูในส่วนของวัตถุดิบที่เขาต้องการก่อนนะครับผมก็จะมีโอปอสองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยได้จากหอยไข่มุกนะครับเพื่อนๆก็ไปตกได้ที่หลังลอตลิสเบย์นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Frozen Driftwood นะครับผมอันนี้ก็คือไม้ปกติเลยที่เราได้มาเราก็เอาไปสุ่มให้มันกลายพันธุ์ติด Frozen ก็คือติดน้ำแข็งมานะครับผมต้องการสามอันนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นในส่วนของ Magic Thread นะครับผมต้องการหนึ่งอันนะครับผมว่า Magic Thread เนี่ยน่าจะหาง่ายสุดนะครับผมหายากสุดเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของโอปอมั้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอดูซิผมมีหรือเปล่าจำได้ว่ามีนะครับแต่ไม่รู้ว่าพอไหมนะเอ่อถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโอเคไม่พอขาดอันนึง <laughs> สรุปว่าไม่ได้ครับเพื่อนๆ
The next day.
แค่นี้เราก็มีโอปอครบแล้วนะครับผมให้เมกะโลดอนเข้าไปนะครับแล้วเราก็ได้มาหนึ่งเอาเขาบอกฟรีไม่ทันแล้วอ่ะผมให้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคทุกคนตอนนี้ของ craft เราครบแล้วนะครับผมเราก็กด craft มาปั๊บ สามหมื่นห้าพัน นะกด craft มาเลยนะครับผมเอาเขาคืนเมกะโลดอนมาเหรอ เอ๊ะไม่เอาเหรอพวกให้นะ โอ้โหเบคอนใจดีจังเลยให้ฟรีนะครับผม passive ของเบ็ดคันนี้ครับจะเป็นการ boost โชค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่นี้มีเงื่อนไขด้วยไม่ใช่ว่าจู่ๆจะ boost ได้เลยนะครับผมเป็นเงื่อนไขเรื่องของฤดูกาลครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะไปดู passive เนี่ยผมว่าเรามาดู status เบ็ดกันก่อนดีกว่านะครับผม status เบ็ดนะครับ speed อยู่ที่ สิบห้า ครับโชค ยี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์สาม ความยืดหยุ่น สิบเปอร์เซ็นต์ และรับน้ำหนักได้มากสุด สามพัน กิโลกรัมครับ สามพัน กิโลเนี่ยมันพอต่อการตกหมึกครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปตกตัวที่มีน้ำหนักมากกว่านี้อย่างเช่นโมซาซอรัสนะครับผมเราจะต้องเอาไป enchant เป็น Unbreakable นะครับแต่ผมว่า Unbreakable ไม่น่าจะเหมาะสักเท่าไหร่นะเบ็ดคันนี้ตกหมึกก็พอก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมว่าชอบตกตัวอะไรนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive นะครับผม passive ผมบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า bloxth ดอท คอม มีบริการใน map เพชรกูทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ไอ ดี พร้อมเล่นและจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพิ่มโชค ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการจับปลากลายพันธุ์นะครับผมเพื่อนๆแต่มีเงื่อนไขแบบที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับผม Seasonal Mutation เนี่ยเพื่อนๆก็คือว่าถ้าหากเพื่อนๆตกได้ปลากลายพันธุ์ในช่วงฤดูหนาวนะครับผม Winter แล้วเราเอาปลาไปขายนะครับราคาปลาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น สองจุดห้า นะครับถัดมาเป็นในส่วนของ summer ฤดูร้อนนะครับเราตกได้ปลากลายพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนนะครับผมปลาจะตัวใหญ่ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยี่สิบห้า ไซส์ผมคิดว่าน่าจะตัวใหญ่ขึ้นแหละนะครับผมใช่ไหมมันคงไม่หมายถึงอาจจะหมายถึงความยาวก็ได้ไม่ต้องใหญ่นะครับ <laughs> ไปเรื่อยเลยเราโอเคมาต่ออันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายก็คือสปินนะครับเพื่อนๆฤดูใบไม้ผลิครับถ้าหากเราตกได้ปลากลายพันธุ์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วเอาไปขายนะครับผมราคาปลาจะเพิ่มมากขึ้นสามเท่านะครับผมผมไม่แน่ใจว่าฤดูตรงเนี้ย มันมีทั้งหมดกี่ฤดูแต่ว่าที่เขาระบุมาคือมันมีสามฤดูนะก็จะมีหนาวร้อนฤดูใบไม้ผลิมันมีฤดูฝนไหมฮะ <laughs> รู้แต่ว่าฝนตกมีผมก็ไม่เคยสังเกตสักทีนะครับเพื่อนๆโอเคมาต่อในเรื่องของโมเดลเบ็ดกันดีกว่านะครับผมเอ้าเบคอนยังอยู่นะครับเพื่อนๆมาดูโมเดลเบ็ดกันสักหน่อยนะครับ Seasons Rod นะครับผมไหนขอดูสิโอ้โหเบ็ดอย่างที่อ่ะ โอ้โหเฮ้ยมีแบบออร่าด้วยนะครับว้าว เจ๋งเลยนะเบ็ดคันนี้สามฤดูของแท้นะครับผมออโรล่าเพื่อนเปิดแล้วเราก็เตลิดไปตกปลาทองกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเบ็ดลอกเนี่ยจะเป็นฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะครับผมฝั่งหนึ่งสีส้มก็เป็นร้อนนะฝั่งสีฟ้าก็คือหนาวนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นเกล็ดหิมะกระจายออกมาในช่วงตรงรอกด้วยนะครับผมเรียงมาเรียงมาโหมาถึงปลายเลยถึงปลายเบ็ดเลยนะครับผมเฮ้ยเจ๋งอ่ะเบ็ดคันนี้มันดูดีเอ้าหย่อนไปหยดหย่อนมาไม่ได้กดแล้วก็ติดแล้วนะครับผมติดระดับ mythical ด้วยนะครับดูซิว่าได้ตัวอะไร ดึงขึ้นมาเป็นเมกะโลดอนหรือเปล่าไม่ได้เพราะว่าในนี้มันไม่มีโอเคเราได้ในส่วนของปานี่นะครับ ลำบากตอนกลับอีกครับผมวาร์ปหมดเพื่อนๆต้องเดินมานะเมื่อกี้นี้นะครับผมเมื่อกี้ที่เราตกได้มาดูกันนะครับผมเลพิดอทนะครับผมอะไรเนี่ย ผมพิมพ์อะไรเนี่ย <laughs> เลพิดอทนะครับผมเขียนยังไงเอ่ยเลพิดอทอ๋อมันติดแบบนี้เลยเหรอ seasonal เลยนะครับผมแต่ว่าตอนที่ดึงขึ้นมาเหมือนไม่แสดงให้ดูหรือเปล่าเมื่อกี้ขึ้นแต่ชื่อปลาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอะหรือไม่ผมก็ดูผิดนะครับเพราะว่ามัวแต่โฟกัสในชื่อปลาอยู่นะครับผมเพื่อนๆลองขายดูนะราคาเท่าไหร่ สี่พัน สี่พัน เป็น winter นะครับผม มันคุ้มไหมอะเดิมทีขายได้เท่าไหร่ว่าไงพวก ลืม enchant ครับมา enchant กันก่อนครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์เบ็ดคันนี้มันสวยอะผมชอบอะเพื่อนๆดูดิดูลายดิครับผมโอ้โห อย่างที่เพื่อนๆ เอาเป็น enchant อะไรดี Hasty ไหม แต่จริงๆผมว่าเน้นไปทาง mutation อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าไหนๆก็เพิ่มโอกาสในการติดปลากลายพันธุ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ป่ะ เราก็ใส่ไปอีกนะครับผม มันก็จะเพิ่มโอกาสทุบยอดไปอีกนะครับ แต่สุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เอาอันที่เราชอบดีที่สุดนะครับผม เอากดทีเดียวได้ Hasty เลย งั้นก็ Hasty ล่ะ ไม่เปลืองหินดี ออโรราพร้อม เบ็ดพร้อม เหยื่อล่ะพร้อมแล้วหรือยังครับผม เอาเป็นเหยื่ออะไรดีทุกคน หรือว่ายังไม่ต้องใส่ อ่า เอาลบ resilience resilience เขาเท่าไหร่นะ สิบ จะเอาลบสิบห้าสักหน่อยไม่ได้นะครับ <laughs> มันลบโหดเกินไปนะครับผม เอ่อ ลบสามน่าจะได้อยู่นะครับ โอเค จริงๆใช้หนอนน่าจะดีกว่านะ จะได้ตกปลาทองไปเลย ปลาทองมันชอบกินหนอนใช่ไหม หนอน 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 น่าจะหมด โอเค ไม่เป็นไรครับ เราต้องการแค่ status ของเหยื่อเฉยๆนะทุกคน หย่อนไปปั๊บ เดิมทีเท่าไหร่ สิบห้า บวกไป ห้าสิบห้า แล้วก็บวกเหยื่ออีกสิบ ก็กดประมาณ สี่ห้า ครั้งก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะว่าปลาทองที่ได้จากเบ็ดคันนี้เราไปขายเนี่ยเพื่อนๆ ที่มันติด seasonal เนี่ย จะเอาไปขายได้ในราคาเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเทียบกับปลาทองธรรมดานะ ได้มาตัวเดียวเองครับผม ปลาทองที่ติด seasonal อีกตัวหนึ่งมันเป็นสคูวี่นะครับ ก็ลองดูในส่วนของปลาทองน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย สองจุดสี่ นะครับผม สองจุดสี่ ผมมี สองจุดสี่ ตัวอื่น อ่ะ มีอยู่ โอเค ขายธรรมดาให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ปลาทองธรรมดานะครับผมราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับผมอีกตัวหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะครับ ขายไปปั๊บ สองจุดสี่ นะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับผม แล้วก็ตัวที่ติด seasonal นะครับผมราคาเท่าไหร่ สี่พัน โอ้โห ต่างกันเท่าหนึ่งเลย ใช้ได้อยู่นะครับผม แล้วถ้าตัวที่ติด Abyssal แต่ว่าอันนี้มันเป็น big ก็ดิ มันไม่ใช่ปกตินะครับผม อ่ะ ลองแบบ ลองแบบ big เฉยๆ น้ำหนัก สองจุดหก นะ น้ำหนักต่างกัน สอง นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เห็นไหม seasonal ดีกว่านะครับผมทุกคน seasonal ราคาดีมาก แล้วผมก็สงสัยว่าตัวอื่นๆที่ผมตกได้อะโดยการใช้เบ็ดคันนี้ตก ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> แต่เขาบอกว่าถ้าขายในช่วง เอ่อ ฤดูหนาวใช่ป่ะ winter เนี่ย โดยการใช้เบ็ดคันนี้ตกได้ราคามันจะดีหรือ หรือเขานับเฉพาะ mutation น่าจะนับเฉพาะ mutation นะครับผมก็คือปลากลายพันธุ์นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นปกติก็คือไม่นับนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่เนาะ ถ้าผมผิดพลาดยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมจะอ่านซ้ำมันอ่านไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆใครจะไปอ่านออกนะครับ <laughs> อย่า อย่าหาอ่านนะครับผม เดี๋ยวตาเราจะไม่ดีเอานะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับเบ็ดคันนี้เลยนะครับผมจริงๆเราตกตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้มันสามารถตกปลาได้ด้วยนะครับผมปั๊บนี่ของแท้ ตกปลาบนชายหาดของแท้เลยนะครับผมดูดิเฮ้ยติดแล้วตัวเบลอเลยตัวอะไรวะ ฉลามเปล่า นี่มันคือฉลามทะเลทรายครับผมไม่ใช่แล้ว shortfin mako shark นะครับผมยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ